อารียา เมตายา จักรพรรดิพันมือพันศีรษะเล่มสอง บทที่สิบสามและสิบสี่ บทที่สิบสาม ข้อจำกัดในการสื่อสาร เมื่อเธอมีอำนาจทางจิต มีอิสระที่จะไปไหนมาไหนก็ได้ เธอก็สามารถไปสู่โลกที่มีค่าพลังงาน สิบสอง ได้เช่นกัน ถึงแม้ว่าตอนนั้นเธอจะมีค่าพลังงานแค่หกติดตาม ติดตัวมาก็ตาม แต่ด้วยค่าพลังงานของพื้นที่ที่เอื้ออำนวย เขาก็จะถูกเติมเต็มในภายหลัง ค่าพลังหกจะมีปัจจัยพร้อมสำหรับการเดินทางพลังงาน สิบสอง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องความสามารถที่เพิ่มขึ้น เช่น สามารถสื่อสารทาง เอ่อ สื่อสารด้วยจิต และจะมีทักษะอื่นๆอีกมากมายที่เกิดจากเหตุปัจจัย ที่จริงมันยังมีคุณสมบัติอีกชุดหนึ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เธอเข้าสู่ระดับหกได้แล้ว นั่นคือค่าพลังงาน เจ็ด แปด และ เก้า ซึ่งหมายความว่าเธอจะสามารถเข้าใจเรื่องราวของตนเองทั้งหมดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เธอเกิดมากี่ภพชาติ ทำอะไรไว้บ้าง ใครบ้างที่เป็นสายสัมพันธ์ของเธอ ซึ่งเมื่อเธอรู้อย่างนั้นแล้ว ก็จะเกิดความห่วงใยต่อทุกๆดวงจิตที่ยังคงค้าง เอ่อ ตกค้างอยู่ในโลก เพราะเธอจะรู้ว่าที่แท้จริงแล้วดวงจิตทุกดวงรัว เอ่อ ร้อยล้านดวง หรือว่าเป็นล้านล้านดวง เป็นสายสัมพันธ์เดียวกัน มีพ่อแม่คนเดียวกัน หลายคนเมื่อตายแล้วจึงเลือกที่จะไม่ไปไหน แต่จะกลับมาเกิดบนโลกเหมือนเดิมด้วยความห่วงใยพี่น้องของเขา ดวงจิตกลุ่มนี้จะมีชื่อเรียกกันแตกต่างกันไปแต่ละเชื้อชาติ แต่ในวัฒนธรรมของเธอจะเรียกว่าโพธิสัตว์ คือหมายถึงกลุ่มดวงจิตที่สามารถรู้แล้วหรือพ้นแล้ว แต่ย่อมสละตนเองเพื่อมาช่วยเหลือสรรพสัตว์ บางดวงจิตถึงกับตั้งปณิธานว่า พวกเขาจะเป็นดวงจิตดวงสุดท้ายที่จะจากโลกนี้ไป เขาตอบ แต่เมื่อดวงจิตเหล่านั้นกลับมาเกิดใหม่ในโลกที่มีค่าพลังงานไม่เกินสาม เขาจึงกลับมา เอ่อ สู่การจำกัดที่ทำให้ไม่เป็นอย่างที่ตั้งไว้ และนับจากนี้จะไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้ว โลกของเธอจะมีค่าพลังที่เอื้ออำนวยและความลับหลายหลายอย่างที่ถูกเปิดเผย โดยเฉพาะเรื่องของทักษะการเข้าถึงองค์ความรู้จากจักรวาล พวกเธอจะทำได้ง่ายมากกว่าเดิม แต่เธอจะยังมีข้อจำกัดทางกายภาพของเธออยู่ดี นั่นคือการนำความรู้ที่ได้มานั้นไปสื่อสารกับผู้อื่น และข้อจำกัดในการสื่อสารกับพระเจ้า เหมือนที่ฉันกำลังสื่อสารกับเธออยู่นี้ นี่ถ้าเป็นที่ดาวเทอร่า ฉันแค่กำหนดจะให้รู้เรื่องอะไร เธอก็สามารถรู้ตามที่ฉันรู้ทั้งหมดได้ทันที ไม่ต้องมานั่งอธิบายแบบนี้ ท่านครับ เรื่องข้อจำกัดการสื่อสารกับผู้อื่นนั้นผมพอจะเข้าใจอยู่ครับว่าเป็นอย่างไร และข้อจำกัดในการสื่อสารกับพระเจ้าที่ท่านพูดเมื่อกี้นี้ท่านหมายความว่าอะไรอย่างไรหรือครับ ผมถาม ฉันจะอธิบายอย่างนี้ก็แล้วกัน สมมติว่าตอนนี้เธอคือเด็กน้อยคนหนึ่งที่ยังไม่ประสีประสา เธอเพิ่งจะเริ่มสื่อสารกับพ่อแม่ของเธอได้ เธอสามารถบอกความต้องการได้ สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับพ่อแม่ของเธอได้ แต่สมมติว่าพ่อแม่ของเธอเป็นนักฟิสิกส์ นักเคมีที่เก่งที่สุดในโลก พ่อแม่ของเธอเขามีสูตรลับที่เขาไม่เคยบอกใคร เขาต้องการเก็บไว้บอกกับลูกของเขาคนเดียว ซึ่งถ้าหากพ่อแม่ของเธอต้องการจะถ่ายทอดสูตรนี้ให้กับเธออยู่ดีๆ พวกเขาคงจะไม่เล่าทุกอย่างให้เธอฟังในตอนนี้หรอก เพราะเขารู้ดีว่าเธอยังเป็นเด็กแค่ตัวเล็กๆ พูดอย่างไรเธอก็คงไม่เข้าใจ สิ่งที่เขาทำอันดับแรกคือสอนเรื่องลักษณะทางคณิตศาสตร์ต่างๆ ให้เธอรู้ว่าเครื่องมือเครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไร มันแทนค่าอะไร และเมื่อนำสัญลักษณ์พวกนี้มาบวกลบคูณหารกับอีกลักษณะที่หนึ่งจะได้ค่าอะไร ดังนั้นความรู้เบื้องต้นที่เธอต้องเรียนรู้มันจึงไม่ใช่ความรู้ที่แท้จริง แต่มันเป็นเพียงแค่ความรู้เพื่อให้เกิดการสื่อสารที่เข้าใจตรงกันเท่านั้น และนี่คือคำตอบที่ว่าพวกเธอยังมีข้อจำกัดในการสื่อสารทางพระเจ้า และพวกเธอไม่ได้มีทักษะครบทุกด้าน เธอจะมีกันคนละด้าน สองด้านเท่านั้น หากเธอเป็นนักดนตรี เธอก็จะแค่รู้ทักษะด้านดนตรี เธอจะรู้แค่ว่าลักษณะนี้แทนค่าด้วยเสียงอะไร เธอจะรู้แค่เมื่อนำไป เอ่อ นำไปประสานกับอีกเสียงหนึ่ง แล้วมันจะเกิดท้วงทำนองอะไรอย่างไร เธอจะไม่มีทางได้รับหน้าที่เปิดเผยเรื่องสูตรฟิสิกส์เคมีต่างๆอย่างเด็ดขาด ต่อให้เธอมีโอกาสรับรู้มันจากพระเจ้า เธอก็จะไม่มีความสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับผู้อื่นได้อย่างเข้าใจ เพราะแม้แต่เธอเองก็ยังไม่สะ เอ่อ ไม่เข้าใจ ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งคือทักษะการเรีย- เอ่อ เรียบเรียงออกมาเป็นรูปธรรม ถึงแม้ว่าเธอจะมีความสามารถดึงเอาองค์ความรู้ใหม่ๆมาจากจักรวาลได้ แต่ปัญหาถัดมา ความสามารถในการเรียบเรียงให้ปรากฏออกมาจนเป็นสิ่งที่คนทั่วไปเข้าใจได้ มีผู้คนมากมายบนโลกที่สามารถเข้าถึงองค์ความรู้สากล แต่ติดปัญหาเรื่องการเรียบเรียงความรู้ต่างๆ มันจึงวนเวียนอยู่ในหัวของคนเหล่านั้น หากไม่รู้จักการเรียบเรียงให้ออกมาเป็นรูปธรรม สภาวะเช่นนี้เขาจะถูกมองว่าวิกลจริต เพราะเขาอาจจะไม่รู้กาลเทศะ ไม่รู้ว่าสิ่งไหนควรพูดกับใคร สิ่งไหนควรจะสื่อสารด้วยกรรมวิธีแบบไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากไม่สามารถลงมือปฏิบัติเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าสิ่งที่เป็นความรู้ใหม่ของเขานั้นสามารถเป็นจริงได้ คนเหล่านั้นมักจะพรั่งพรูความรู้ออกมาโดยไม่มีต้นสายปลายเหตุ ไม่รู้จุดเริ่มต้น ไม่รู้ขั้นตอนที่คนทั่วไปสามารถเข้าใจจนดูสับสน ข้อจำกัดนี้พวกเราเรียกกันว่า ข้อจำกัดทางเวลา เพราะเวลาและสมองของพวกเธอจะสามารถรับรู้อะไรได้แบบเป็นเส้นตรง จะต้องมีการเรียงลำดับจากหนึ่งไปสอง จากสองไปสามเท่านั้น เธอจึงไม่เข้าใจระบบเวลาที่เป็นหนึ่งอย่างที่พวกเราเข้าใจ ท่านครับ ผมเคยได้ยินบ่อยมากเกี่ยวกับเจ้าเวลาเป็น เอ่อ ที่เป็นหนึ่งนี้ แต่ผมก็ไม่เคยเข้าใจมันสักที ท่านช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับ ผมถามแทรก ที่ฉันพูดว่าเวลาเป็นหนึ่งนั้น ที่จริงมันก็ไม่ใช่คำที่ฉันพอใจนัก เอาอย่างนี้นะ สมมติว่ามี เอ่อ แท่งบรรจุน้ำขนาดใหญ่มากหนึ่งใบ ในนั้นบรรจุน้ำอยู่เต็ม และที่ก้นแท่งก็มีก๊อกเล็กๆ เพื่อ เอ่อ ไขน้ำ เพื่อไขเอาน้ำในนั้นออกมาใช้ เวลาที่เธอเปิดก๊อก น้ำทั้งหมดที่อยู่ในแท้งสามารถไหลออกมาพร้อมกันจนหมดภายในเสี้ยววินาทีไหม เขากึ่งถามกึ่งอธิบาย ไม่ครับ ผมตอบเบาๆ เพราะอะไรมันถึงไหลออกมาไม่หมดแท่งทันที เขาถามต่อ เพราะรู้ เพราะรูก๊อกมันเล็ก น้ำมันจึงค่อยๆไหลออกมาครับ ผมตอบ นี่คือสิ่งที่เธออธิบายรูปแบบเวลาอยู่บนโลกของเธอ ต่อให้เธอใจร้อน เธอต้องการน้ำจำนวนมากๆ ต่อให้เธอเอาถังใบใหญ่ขนาดไหนมาลอง น้ำก็ไหลออกมาให้เธอทีละน้อย ทีละน้อย เธอก็ต้องรอจนกว่าจะได้น้ำตามที่เธอต้องการ เธอไม่มีทางที่จะเอามันไปใช้ใน ได้ในทีเดียวทั้งหมด หรือจำนวนมากเท่าที่เธอต้องการได้โดยไม่ต้องรอเลย ทุกคนบนโลกของเธอกำลังอยู่ในข้อจำกัดของเวลาเช่นนี้เหมือนกันหมด เขาพูดอธิบาย แต่สำหรับรูปธรรมทางพลังงานหรือมนุษย์ทางกายภาพที่ผ่านมา การยกระดับจิตสำนึกของเธอจนเป็นหนึ่งเดียวกับจิตของพระเจ้าหรือเรียกว่าลำดับที่สิบสองแล้ว เขาจะไม่เป็นแบบนั้น หากเปรียบเทียบความรู้ในจักรวาลเป็นเหมือนน้ำที่อยู่ในแท้ง เพราะฉันคือความรู้นั้นอยู่แล้ว เพราะฉันเป็นแท่งน้ำนั้นอยู่แล้ว ฉันจึงไม่จำเป็นต้องเอามันออกมา หากพวกเราต้องการความรู้ด้านไหน เราก็จะใช้ความรู้ที่สมบูรณ์แบบสูงสุดได้เลย ไม่ต้องผ่านการเรียงลำดับจากหนึ่งเป็นสองและเป็นสาม เหมือนที่พวกเธอทำกัน อะไรคือความรู้สมบูรณ์แบบสูงสุดครับ ผมถาม ยกตัวอย่าง ความรู้ในการเรื่องการบิน มนุษย์อาจจะคิดว่าตอนนี้เขาสามารถประดิษฐ์ยานที่บินออกมานอกโลกได้ สามารถบินไปทั่วดาวอื่นได้ คือความสมบูรณ์แบบสูงสุดแล้ว แต่ที่จริงมันไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบในสายตาของฉัน หรือสายตาของพระเจ้า เพราะเธอยังใช้หลักการคิดแบบมีข้อจำกัดอยู่ เช่น ยังต้องเพิ่งเชื้อเพลิงที่มันหมดได้ ถ้าเธอต้องเดินทางไปในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล เธอจะไม่สามารถขนเชื้อเพลิงจำนวนมากไปได้หรอก คือ หรือเธอจะไปหาที่เติมในอวกาศก็ไม่มี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกเธอยังใช้หลักคิดแบบเอาชนะข้อจำกัด ซึ่งแท้ที่จริงเธอไม่มีวันเอาชนะมันได้ แทนที่จะใช้หลักคิดที่สอดคล้องและเป็นหนึ่งเดียวกับข้อจำกัด ถ้าเธอเข้าใจข้อจำกัดว่ามันคืออะไร เธอก็แค่ใช้มันให้เป็นประโยชน์ ดังนั้นในสายตาของฉันประดิษฐกรรมด้านการบินของพวกเธอยังห่างไกลจากคำว่าสมบูรณ์แบบมากๆ เขาตอบ ความสมบูรณ์แบบอยู่ตรงไหนครับ ผมถามต่อ เอาง่ายๆเลยนะ ในสายตาของฉัน ประดิษฐกรรมของมนุษย์ที่เกี่ยวกับยานพาหนะที่ฉันคิดว่าสมบูรณ์แบบที่สุด เธอลองเดาดูซิว่าคืออะไร เขาถามแบบไม่ทันตั้งตัว อ๋อ พอท่านอธิบายหลักการเอาอย่างนี้ผมเลยคิดไม่ออกเลยครับว่ามนุษย์จะมียานพาหนะไหนสมบูรณ์แบบที่สุดครับ ผมตอบ มีสิ จักรยานที่พวกเธอที่ใช้กันอยู่นั่นไง ในสายตาของฉัน มันคือยานพาหนะที่สมบูรณ์แบบที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเขาตอบ จักรยานเนี่ยนะ ผมแสดงความแปลกใจ ใช่ ที่ฉันเห็นน่ะ มนุษย์พัฒนาจักรยานได้ถึงจุดที่สมบูรณ์แบบแล้ว ความสมบูรณ์ ประการแรกคือเธอพัฒนามันได้เร็วที่สุดในความเป็นจักรยานแล้ว เพราะถ้าเธอใช้พลังงานอื่นที่มาแทนเหนือแรงกายของมนุษย์ มันจะไม่ใช่จักรยานอีกต่อไป ความสมบูรณ์แบบประการที่สองคือ เธอไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงระหว่างการเดินทาง เธอสามารถไปได้ทั่วโลกตราบใดที่เจ้าของยังมีแรง ในทางกลับกัน ยิ่งใช้งานยิ่งทำให้ต้นกำเนิดพลังงานที่มีสภานะ อ่า สมรรถนะมากขึ้นมากขึ้น ประการที่สาม ยานพาหนะนี้มีผลกระทบต่อสิ่งต่างๆน้อยที่สุด เพราะมันไม่ต้องใช้พลังงานที่เกิดจากการเผาไหม้จนเกิดเป็นมลภาวะ ไม่ทำให้เกิดฝุ่นละอองที่เป็นมลพิษ ไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินหากเกิดอุบัติเหตุ นอกจากเขาจะนำไปใช้ผิดวิ เอ่อ ผิดวัตถุประสงค์เขาตอบ ผิดวัตถุประสงค์อย่างไรหรือครับ ผมถามอีก ก็เธอประดิษฐ์จักรยานมาไว้เพื่อเดินทาง แต่ถ้าเอาไปใช้เพื่อการอื่นเช่นการแข่งขัน อัตราความเร็วอาจจะเกิด จะเกินความพอดี ซึ่งความเร็วขนาดนั้นจะทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตได้ เขาตอบ เอา เอาล่ะ ก่อนที่จะนอกเรื่องไปกัน ฉันขอสรุปที่มนุษย์ทุกคนจะต้องทำคือ นอกจากจะเป็นความรักระดับสูงสุดแบบเดียวกับพระเจ้าแล้ว นอกจากจะสามารถค้นหาอัตลักษณ์ที่เป็นความหมายที่เธอเคยตั้งใจจะมาทำแล้ว และนอกจากต้องมีทักษะการเข้าถึงความรู้จากต้นกำเนิด หรือจากแหล่งความรู้ที่เป็นสากลแล้ว เธอยังต้องมีความสุขสามารถในการเรียบเรียงให้ออกมาเป็นรูปธรรม โดยพิจารณาจากสถานการณ์ว่าจะพูดหรือยังไม่พูด จะทำหรือยังไม่ทำ หากยังไม่เหมาะสม ทั้ง เอ่อ ต่อเพศและวัย ทั้งต่อสถานการณ์และเวลา และทั้งต่อวุฒิภาวะ หรือค่าพลังงานที่คนคนนั้นจะได้รับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เธอต้องมีทักษะ หากเธอต้องการสื่อสารกับคนทั่วๆไป หรือกับคนที่ยังอยู่ในค่าพลังงานที่สาม ซึ่งเธอรู้ดีว่าพวกเขาคือทรัพยากรส่วนใหญ่ของโลก เธอจำเป็นต้องลดทอนบางสิ่งบางอย่างให้เหมาะสมกับความสามารถของเขา มิเช่นนั้นเธอเองนั่นแหละที่จะต้องถูกพวกเขาล่วงเกินโดยที่ไม่ใช่ความผิดของเขา ฟังดูยากจังเลยนะครับ ผมพูดแทรก เธอรู้ว่ามันอาจจะยากสำหรับเธอ แต่เธอรู้ไหมว่าความรู้สึกยากนั้นมาจากที่เธอยังไม่เคยรู้และทำไม่เคยทำ หากเธอเห็นคนที่ทำอะไรสักอย่างเก่งมากๆ วินาทีแรกที่เธอรู้สึกคือ เธอจะทำให้ได้แบบเขา มันคงจะยากน่าดู เพราะเวลานั้นเธอยังไม่เคยลองทำ และก็ยังไม่เคยให้เวลากับมันอย่างจริงจัง แต่ถ้าเธอเข้าไปเรียนรู้และทดลองทำซ้ำๆจนมีทักษะ วันหนึ่งเธอจะทำได้ แล้วสิ่งนั้นก็จะไม่ยากสำหรับเธออีกต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกหรือแม้แต่ทั่วทั้งจักรวาล ไม่มีสิ่งไหนที่มนุษย์ทำไม่ได้ เขาเสนอแนะเพิ่มเติม ตอนนี้ก็มาถึงเรื่องที่ฉันจะต้องตอบคำถามเธอเสียที เขาพูด ได้สิครับ ว่าแต่เรื่องอะไรหรือครับ ผมถามทวน บทที่สิบสี่ สร้างแบบพระเจ้า ก็เรื่องที่เธอถามฉันตอนระหว่างการเดินเข้ามาในที่พำนักของฉันน่ะสิ ขอโทษครับ ผมว่าอะไรนะครับ ผมลืมไปแล้วจริงๆ ผมย้ำ ที่เธอถามว่ายานที่พำนักของฉันน่ะดูเหมือนไม่ใช่สิ่งที่ปลูกสร้างขึ้นมาน่ะสิ เขาทวน อ๋ออ๋อใช่ครับ นึกออกแล้ว นั่นสิครับ สิ่งที่เรียกว่าที่พำนักหรือยานของท่านนี้ รวมถึงอาคารต่างๆ ที่ตั้งอยู่ในตัวยานนี้ ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดจากการสร้าง ดูจาก เอ่อ พื้นผิวที่เรานั่งอยู่หรือสวนเล็กๆที่อยู่บนนี้ มันดูเป็นสิ่งที่ผมเรียกว่าธรรมชาติมากกว่า มันดูไม่เป็นเครื่องยนต์กลไกใดๆเลย ผมย้ำในสิ่งที่เห็น พวกฉันใช้หลักการสร้างแบบเดียวกับพระเจ้า เขาตอบแบบเปิดประเด็น หลักการสร้างแบบเดียวกับพระเจ้าอย่างไรครับ ผมทำท่าคิดตาม เวลาที่มนุษย์จะสร้างอะไร มนุษย์ก็จะใช้หลักการสร้างแบบมนุษย์ ซึ่งเป็นแบบที่เราเพิ่งพูดถึง พูดถึงไป คือยังอยู่แบบ เอ่อ บนในความไม่สมบูรณ์แบบ ขณะที่นิยามของความสมบูรณ์แบบที่สุดของพระเจ้าคือการสร้างโดยไม่ต้องสร้าง เขาตอบ อ๋อ ผมว่าท่านต้องอธิบายเรื่องนี้ยาวหน่อยนะครับ ผมพูด หลักการสร้างโดยไม่ต้องสร้างของพระเจ้าคือ พระเจ้าจะกำหนดสิ่งที่เป็นหัวใจของสิ่งที่สร้างขึ้นมาก่อน แล้วปล่อยให้หัวใจสร้างสิ่งนั้นขึ้นแทน ซึ่งคำว่าหัวใจนั้นประกอบด้วยพลังงานที่สามารถสร้างพลังงานด้วยตัวเองและพร้อมกับใส่รหัสที่จะกำหนดว่าสิ่งที่สร้างนั้นมีรูปแบบหรือคุณสมบัติแบบไหน ดังนั้นการสร้างสิ่งประดิษฐ์ของฉันจึงมี เอ่อ ความคล้ายคลึงกับการสร้างสัตว์พืชทุกสรรพสิ่งรวมถึงตัวมนุษย์ในแบบของพระเจ้า โดยหลักการสร้างมนุษย์ของพระเจ้าคือ สร้างสิ่งหนึ่งที่เปรียบเสมือนเป็นหัวใจเพื่อทำหน้าที่เป็นกา เป็น เป็น เรียกว่าเป็นแกนกลาง โดยประกอบ เอ่อ เข้าถึงรหัสต่างๆ ที่จะกำหนดว่ามนุษย์คนนั้นจะมีรูปร่างแบบไหน มีอวัยวะอะไร มีคุณสมบัติอย่างไร ซึ่งคำว่าหัวใจนี้ไม่ได้หมายถึงหัวใจที่ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดในร่างกายของเธอนะ หัวใจในที่นี้หมายถึงกล่องพลังงานหรือที่เธอเรียกกันว่าจิตวิญญาณ ซึ่งจิตวิญญาณจะทำหน้าที่เป็นผู้สร้างและทำหน้าที่ผลิตพลัง เอ่อ ผลิตพลังงานมนุษย์จึงไม่ได้เกิดจากการปั่นของพระเจ้าอย่างที่เธอเข้าใจ แต่พระเจ้าหรือจิตพระเจ้าที่เป็นตัวเธอนั้นเป็นผู้ใส่รหัส หรือคล้ายกับการใส่รหัสในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เธอรู้จักกันในปัจจุบัน สิ่งต่างๆที่ปรากฏบนหน้าจอของเธอก็ล้วนเกิดจากการใส่รหัสเข้าไปทั้งสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าสร้างขึ้นจึงมีสิ่งที่เรียกว่าหัวใจนี้อยู่ทั้งสิ้น หรือพูดง่ายๆว่าทุกสรรพสิ่งล้วนมีจิตวิญญาณ และตัวจิตวิญญาณนี้ก็มาจากตัวตนของพระเจ้าเขาอธิบาย ท่านครับ ที่ท่านพูดว่าทุกสรรพสิ่งมีจิตวิญญาณ ถ้าอย่างนั้นก้อนหินก็มีจิตวิญญาณด้วยอย่างนั้นหรือครับ ผมถาม ตัวก้อนหินเล็กๆนั้นไม่มี แต่ก้อนหินที่ปรากฏการณ์ของจิตวิญญาณหรือผลลัพธ์ของหัวใจที่ให้มันตั้งอยู่ เขาอธิบายเพิ่ม หัวใจของมันคืออะไรล่ะครับ ผมถาม ดาวโลกหรือดาวโลกไกอาที่เธออาศัยอยู่นั่นไง เขาตอบ โลกจิตวิญญาณด้วยหรือครับ ผมถาม เธอเคยได้ยินคำว่าแม่โลกหรือแม่ธรณีบ้างไหมล่ะ เขาถาม เคยครับ เคยได้ยินจากพวกชนเผ่าหรือในการบันทึกของคนโบราณที่เขาใช้เรียกโลกเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ ครับ ผมตอบ เธอไม่เคยตัดสินใจสิ่งใดบนพื้นฐานความรู้และความเชื่อของตัวเองนะ ผู้คนเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะอยู่ในป่าเขาไม่มีวิทยาการที่ล้ำสมัย แต่ส่วนใหญ่คนที่เป็นผู้นำชนเผ่านั้นมักจะเป็นตัวแทนในการสื่อสารกับพระเจ้า ซึ่งความรู้บางอย่างพวกเขาก็ได้มาจากพระเจ้า บางเรื่องที่เขาเชื่อและสื่อสารต่อๆกันมา โดยเฉพาะคำว่าแม่โลก และพวกเขาล้วนเข้าใจความหมายเรื่องจิตวิญญาณ ซึ่งเขารู้ดีว่าโลกมีจิตวิญญาณ เขาพูดเชิงตำหนิ อ๋อ ขอโทษครับ โลกที่มีจิตวิญญาณแบบมนุษย์เลยหรือครับ ผมถาม เธอคิดว่าต้นไม้มีชีวิตไหม เขาถาม มีครับ ผมตอบ แล้วเธอคิดว่า จิตวิญญาณของต้นไม้เหมือนกับของมนุษย์ไหม เขาถามต่อ อืม น่าจะเหมือน แต่ก็ไม่เหมือน ผมตอบแบบลังเล คำตอบที่เธอได้นั่นได้นั้นถูกต้อง เหมือนแต่ไม่เหมือน ที่เหมือนคนมีจิตวิญญาณที่เปรียบเสมือนเป็นหัวใจในการเป็นสิ่งนั้น แต่ที่ไม่เหมือนคือจิตวิญญาณที่พ่อเอ่อของต้นไม้ไม่ได้ถูกแบ่งออกมาทำหน้าที่ขับเคลื่อน เหมือนมีพลังขับอย่างของมนุษย์ เพราะต้นไม้เคลื่อนที่ไม่ได้ ดังนั้นต้นไม้จึงไม่มีจิตสำนึก มีแต่จิตวิญญาณที่ประกอบเข้ากับรหัสว่าจะเป็นต้นไม้อะไร มีลำต้นอย่างไร มีดอกมีผลอย่างไร และทำหน้าที่กำเนิดรูปธรรมใหม่ หรือที่เธอเรียกว่าการขยายพันธุ์อย่างไรเท่านั้น เขาตอบ ดังนั้นในการสร้างประดิษฐ์สร้างสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ พวกเราจึงเลียนแบบวิธีการสร้างของพระเจ้า แต่จะมีความต่างอยู่พอสมควรเพราะหัวใจที่ใส่ลงไปนั้นมันคือตัวของฉันเอง ดังนั้นเมื่อเธอเห็นสิ่งประดิษฐ์ของพวกเรา เธอจะเห็นคล้ายกับว่ามันเป็นธรรมชาติไม่ได้มีเครื่องยนต์กลไกใดๆอย่างที่เธอเข้าใจ แต่ที่จริงมันมีกลไกเหมือนกัน มีแต่เอ่อเพียงแต่รูปแบบจะไม่เหมือนกับที่เธอเคยเข้าใจ เขาอธิบายเสริม แล้วท่านสร้างมันได้อย่างไรครับ ผมถาม เธอถามง่ายๆ แต่ตอบยากนะ เอาเป็นว่า ถ้าเธอรู้ว่าตัวเองมีอำนาจดุจเดียวกับพระเจ้า เหมือนเธอรู้ว่าเธอเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า เธอจะทำในทุกสิ่ง แต่ถ้าเธอคิดว่ามนุษย์เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่ง โดยเฉพาะเป็นมนุษย์โลกที่อยู่ภายใต้ข้อจำกัดมากมาย เธอก็คงเห็นแต่ เอ่อ เห็นแค่ความเป็นไปได้ตามข้อกำหนดต่างๆ สำหรับพระเจ้าถึงแม้พระเจ้าจะไม่มีมือไม่มีแขนขา แต่เธอรู้ไหมว่าพระเจ้ามีอะไร เขาถาม อ๋อ มีอำนาจจิตไหมครับ ผมตอบตามที่ผมผุดขึ้นมาในหัว ใช่แล้ว เมื่อฉันมีอำนาจจิตดุจเดียวกับพระเจ้า ฉันก็แค่ใส่ความต้องการเข้าไปในวัตถุธาตุที่ฉันใช้เป็นสื่อกลาง ให้มันก่อเป็นรูปแบบต่างๆ ตามที่ฉันต้องการ โดยที่ฉันจะทำหน้าที่เป็นหัวใจของมัน ฉะนั้นในการสร้างยานลำนี้มันจึงเริ่มจากฉัน ที่จริงมันคิด เอ่อ มันคือตัวฉันเลยด้วยซ้ำ เขาตอบ มนุษย์ที่ไม่เข้าใจหลักการแบบนี้ เมื่อเห็นการสร้างลักษณะนี้ เขาจึงให้คำจำกัดความว่ามันคือเนรมิต วิทยาการของพวกเธอยังต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้อีกมากมายพอสมควร ซึ่งก็จะอยู่ที่ในยุคหน้าที่จะมาถึงเร็วๆนี้ โดยเธอต้องทำหน้าที่ไปสอนพวกเขา เขาพูด โอ้ เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ผมจะเอาอะไรไปสอน ผมไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง ผมรีบตอบ เธอไม่จำเป็นต้องสอนขั้นตอนละเอียดหรือในส่วนที่เป็นความรู้เพียงแค่เธอสอนหลักการ ให้ในการเป็นรู้ก็พอ คนที่ทำหน้าที่หรือคนที่มีพันธกิจว่าจะทำอะไร เมื่อเขาฟังสิ่งที่เธอพูด เขาก็จะรู้เองว่าต้องทำ อย่างไร แต่ข้อจำกัดคนคนนั้นจะต้องมีทักษะในการเข้าถึงองค์ความรู้จากจักรวาลหรือจากพระเจ้าให้ได้เสียก่อน ความสามารถของเอ่อของเขา จึงจะปรากฏ ดังนั้นสิ่งที่เธอต้องสอนคือหลักการและวิธีการเข้าถึงองค์ความรู้จากจิตวิญญาณ โดยการมีความรักดุจเดียวกับพระเจ้าหรือการเป็นพระเจ้า เขาแนะนำ ค่อยยังชั่วหน่อย ผมพูดแบบโล่งอกโล่งใจ ท่านครับ ยุคหน้าที่ท่านพูดถึงเมื่อสักครู่ มันจะมีลักษณะเป็นอย่างไรครับ ผมถามขึ้นเพราะแอบรู้สึกกังวลในภารกิจของตัวเอง ฉันบอกได้เลยว่ามันจะน่าตื่นเต้นมากๆ แต่ถ้าจะให้อธิบายว่ามันเป็นอะไรอย่างไร ฉันบอกตามตรงว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะมนุษย์มีความเป็นอิสระ เพราะพวกเขาพร้อมที่จะทำอะไรก็ได้ขึ้นอยู่กับจิตสำนึกในเวลานั้น ซึ่งอย่างที่ฉันบอกเธอเสมอว่าพระเจ้าต้องการได้รับประสบการณ์แห่งการสร้างสรรค์ ซึ่งประสบการณ์แห่งการสร้างสรรค์แบบไร้ขีดจำกัดที่เกิดขึ้นบนโลกในยุคหน้า ก็จะไม่เหมือนกับที่ไหนๆในจักรวาล ถ้าจะบอกว่าเหมือนกับดาวเทล่าไหม ฉันบอกได้เลยว่าไม่เหมือน เพราะมนุษย์โลกเวลานั้นยังอยู่ในสภาวะแห่งการลืม หรือไม่รู้อดีตชาติเหมือนที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน จะผิดกันตรงที่พวกเขาจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ หรืออยู่ในสนามพลังงานใหม่ๆเท่านั้น เขาตอบ เป็นไปได้ด้วยหรือครับที่ท่านไม่รู้ และพระเจ้าเองก็ยังไม่รู้ แปลกจัง ผมถาม ผมเอ่อตั้งข้อสังเกต เพราะประสบการณ์แบบนี้ยังไม่เคยเกิดขึ้นในจักรวาลมาก่อนนะสิ เขาตอบ ไม่เข้าใจอยู่ดีครับ ผมตอบ ครับ ฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาตอบกันกำลังสนุกเลยนะผม หากข้าพเจ้าได้สื่อออกไป ทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ